เฮ้ยน่าเบื่อจังเลยทำไมพวกนั้นยังไม่ออกมานะ ที่นายเข้าบ้านฉันก็เพราะว่า creeper ระเบิดบ้านนายนั่น
เออ ใช่ แล้ว Enderman ตัวนั้นมันชื่ออะไรเหรอ ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยแหละ
Sansfell เข้าเกมจ้า
นี่ฉันอยู่ในโลกไมน์คราฟแล้วใช่ไหม โอเค ฉันคงต้องไปเดินเล่นหน่อยแล้วแหละ แต่ตอนนี้ฉันแค่อยากรู้ว่าฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ นั่นมันตรงนั้นเหรอ
ลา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 ไปดีกว่า
ถ้าฉันจะขโมยของสักนิดสักหน่อยก็คงไม่ว่าอะไรหรอกมั้งไอ้บูมนั่นน่ะ โอเค ไม่มีใครอยู่นอกจากไอ้บูมแล้วสินะ ไหนดูหน่อยสิ ว้าว นี่มัน pickaxe นี่นะแค่นี้ฉันก็ลงเหมืองได้แล้วสินะ ฉันเจอเหมืองแล้วสินะเนี่ย ว่าแต่แค่ฉันต้องหาแร่ใช่ไหมเนี่ย คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เอ๊ะ นั่นมันอะไรนะ สวัสดี
แกน่ะไปตายซะ
แกต่างหากล่ะ
Skeleton
นี่มันใช่เพชรใช่ไหมเนี่ย เออ ใช่จริงๆด้วย ฉันขุดไปเลยแล้วกันนะ